ตอนนี้ผมจะสัมภาษณ์พระคุณเจ้าเจ้าอาวาสวัดสุคนวนารามนะครับ
วัดสุโขตวราราม
วัดสุคนวนารามนะครับผม
วรารามสุคตวราราม
ครับผมตอนนี้ผมอยากถามความรู้สึกของพระคุณเจ้าหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับกับปัญหาน้ำท่วมตอนนี้ครับผม
ปัญหาน้ำท่วมก็ เรื่องน้ำประปาไหลน้อยแล้วก็ห้องสุขาห้องอะไรต่างก็
ครับ
อาจจะไม่ค่อยสะดวกหน่อยเนาะ
ครับผม แล้วใน น้ำท่วมครั้งนี้เป็นครั้งที่ไหนหรือว่าเคยเกิดมาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็ไม่เคยไม่เคยเลยเป็นครั้งแรกเลยนะแต่อาตมาเกิดมา
เป็นครั้งแรกที่ ที่น้ำท่วมนะครับผม
ก็อยู่มานานพอสมควรเหมือนกันนะ
ครับ
อาตมานี่ก็สี่สิบกว่าปี
ครับ
บางคนบอกห้าสิบกว่าปีบางคนก็บอกเจ็ดสิบกว่าปีไม่เคยเจอ
อ๋อครับผม
ก็ไม่เคย
เป็นครั้งที่รุนแรง
ครั้งแรกเลยรุนแรง
รุนแรงมากนะครับผม
ก็ท่วมมันเหมือนกันหมดหลายที่เนาะ
ครับผม
ทุกกันมันหลายที่ก็
ครับ
เห็นอกใจ
ครับ
ทุกทุกคนทุกท่านเลยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ขอโมทนาในส่วนของคณะ
ครับผม
ที่มาได้ร่วมกันกำลัง สำคัญของชูชีพ
ครับ
ทั้งพระ ทั้งญาติโยม ทั้งชาว วัดสุขรารามทุกๆคนเนาะ
ครับ
ก็แสดงความ ยินดีและโมทนา
ครับผม
การเมืองการคลัง
ครับสำนักการคลังครับสำนักการคลังเมืองพัทยาครับผม
ท่านจัด ท่านจัด อ้อ เมืองเมืองพัทยา
ครับสำนักการคลังเมืองพัทยา
สำนักการคลังเมืองพัทยา
ครับ
ขอโมทนาด้วยและขอคณะ
ครับ
นำถุงยังชีพมา ช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับ
ครับ
พระภิกษุสามเณรประมาณ
ทั้งเรา
ยี่สิบสี่เคยอยู่ครบก็สามสิบกว่ารูปแต่ตอนนี้ประมาณยี่สิบสี่รูป
อ๋อครับผม
แล้วก็ญาติโยมจำนวนมาก แล้วก็
ครับ แต่ผลกระทบครั้งนี้คือเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดที่เกิดที่ที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับผม
ถ้ารุนแรง อ่าใช่
และน้ำท่วมนี้ตอนนี้ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
น้ำท่วมได้ประมาณสิบกว่าวัน
อ๋อเพิ่งเพิ่งเข้ามาท่วมใช่ไหมครับผม
อ่าเพิ่งเพิ่งเข้ามาท่วมมาประมาณเริ่มเลยก็วันที่สิบเอ็ด
ครับ
ก็เริ่มที่วันที่สิบสองก็ยังยังพอเดินไปมาได้วันที่สามที่วัดจะตักบาตรเทโว
อ๋อครับ
ก็เลยจะจัดงาน ตักบาตรเทโวเรานะก็เลยไม่ได้ทำเพราะว่าน้ำท่วมจะโยมมาไม่ได้
รอรอรอ อ่า
ครับ
ก็ท่วมลึกเหมือนกัน
ฉันในนามคณะสงฆ์วัดสุโธราราม
ท่วมเปียกผ้าแล้วก็บางแห่งก็
ขอความปิติยินดี
ครับ
ตั้งแต่
กับญาติโยมที่ได้นำถุง
หนึ่งเมตร ยังต่ำสุดนะนะเมตรห้าสิบขึ้นไปถึงสองเมตรกว่า
มาบริจาคณศาลาการเรียนนี้นำโดย
อ๋อครับผมครับครับครับ
ช่วงนี้ก็ลงตกมาก
คุณโยมสาครแสงจันทร์
ครับ
กีฬาวัน
ครับเดี๋ยวให้พระคุณเจ้าฝากถึงกับประชาชนที่ถูกน้ำท่วมด้วยครับว่าให้ให้ทำยังไงกันบ้างครับ
นามสมบัติ
ประชาชนที่ถูกน้ำท่วมก็ขอให้
ครับ พูดถึงของ
ทำจิตใจเป็นปกติอย่าตระหนกตกใจเพราะว่าเรานึกของสำคัญที่มีอยู่ในบ้านเราว่าอะไรที่
ครับ ครับ ครับ
มีความสำคัญกับตัวเราเรานำสิ่งนั้นออกไปก่อน
ครับ
มีไหนที่ไม่สำคัญเราควรทำใจอาจจะละบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็น
ครับ
เพราะว่าถ้างั้นอาจจะ เมื่อเราไม่ละบางส่วนเราก็จะคว้าอะไรได้ไปบางส่วนจะคว้าไม่ทัน
ครับผม
เพราะว่า น้ำใจ
ครับ
กำลังใจหรือว่าตั้งสติ ให้ให้ทำจิตใจเข้มแข็ง
ครับ
แล้วก็นึกว่าทุกๆคนก็เหมือนเหมือนกันหมด
ครับ
ปีนี้น้ำท่วมเป็นพิเศษ
ครับ
หลายจังหวัดแล้วก็หลายอำเภอหลายสถานที่
ครับ
เจอเหมือนเหมือนกันหมด
ครับ
บางแห่งก็อาจจะหนักกว่าที่เรา คิดว่าเราหนักเนี่ยมันจะหนักกว่าเราหลายๆเท่าอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ใจก็ไปใจซึ่งกันและกันอย่างมากแล้วกัน
ครับผม
ทำจิตใจไว้เข้มแข็งด้วยเดี๋ยวมีคนมาช่วยเรา
ครับ ครับผม
ให้คิดนึกคิดอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
เราต้องช่วยเหลือตัวเราก่อน
ครับผม
เราช่วยเหลือคนอื่นต่อไปตามกำลังความสามารถของเรา
ครับ ครับ
โมทนาด้วยนะ
ครับผมงั้นวันนี้ก็ขอบคุณพระคุณเจ้ามากนะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ